3 ค่าไตที่ควรรู้ เพราะบางโรงพยาบาลให้ผลตรวจมาที่ 2 ค่า บางโรงพยาบาลก็ให้ผลตรวจมาที่ 3 ค่า วันนี้ผมจะมาบอกครับว่าแต่ละค่ามีอะไรบ้าง เชิญชมได้เลยนะครับ ค่าที่ 1 ค่า Cr ค่าตัวเลขที่แสดงระดับของเสียในเลือด หรือค่าตัวเลขที่บ่งชี้ถึงความเสื่อมของไต เรียกชื่อย่อว่าค่า Cr ครับ ก็คือค่าของเสียในร่างกายนั่นเองครับ ปกติแล้วร่างกายของเราจะมีการย่อยสลายกล้ามเนื้อทุกๆวันในปริมาณที่ออกมาเท่าๆกันนะครับ และหน้าที่ไตของเราอย่างหนึ่งนั้นก็คือการขับของเสียออกจากร่างกายครับ ถ้าไตเราทำงานดี สามารถขับของเสียได้ออกปกติ ของเสียก็จะถูกขับออกได้อย่างปกตินะครับ ค่าปกติของ Cr อยู่ที่ 0.7 ถึง 1.2 นะครับผม แต่ถ้าการทำงานไตของคุณเริ่มเสื่อมแล้ว ค่าของเสียที่เข้ามาทุกวัน นั่นคืออาหารที่เราทานเข้าไปทุกวัน ไตของคุณจะกำจัดของเสียออกได้ไม่ถึง 100% นะครับ อาจจะขับของเสียได้ 80% 70% 60% หรือถอยลงมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อไตเสื่อมแบบนี้นะครับ นั่นแสดงว่าค่าของเสียในร่างกายของเราจะถูกสะสมมากขึ้นเรื่อยๆครับผม ค่า Cr ของคุณจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามระดับของเสียที่คุณเพิ่มเข้าไป ก็คืออาหารอย่างหยาบที่คุณกินเข้าไปนั่นเองครับ ถ้าค่าตัวเลขที่แสดงถึงระดับของเสียในเลือดของคุณเกิน 1.2 นั้นบ่งบอกว่าความเสื่อมของไตคุณได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ดูจากค่า Cr ข้างล่างนี้นะครับ จำง่ายๆก็คือค่า Cr ยิ่งน้อยยิ่งดีครับผม ค่าที่ 2 ค่า eGFR หรือค่า GFR ค่าการกรองของเสียไต ค่าการทำงานของไตคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ จากปกติแล้วธรรมชาติจะให้เรามาเนี่ยอยู่ที่ 100 ถึง 110% ครับ แต่ถ้ามันต่ำลงเรื่อยๆ จาก 100% ลงมาที่ 90% 80% 70% หรือ 60% อย่างนี้ครับ นั้นแสดงว่าไตของคุณเริ่มเสื่อมลงตามระยะของเขาแล้วนะครับ ไตเสื่อมเรื้อรังเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ 5 ระยะนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาอธิบายให้ถึงความละเอียดไตแต่ระยะในคลิปถัดไปนะครับผม แต่ถ้าการทำงานของไตคุณมันต่ำลงเรื่อยๆ จนถึง 15% นะครับ นั่นแสดงว่าไตของคุณเสื่อมแตะระยะที่ 5 แล้วครับ เป็นระยะสุดท้ายเรียกว่าระยะอันตรายที่คุณจะต้องเสี่ยงฟอกไตมากๆเลยครับ โดยปกติค่านี้จะได้มาจากการคำนวณเพศอายุและค่าครีเอตินีนมาคำนวณถึงจะออกมาเป็นค่า GFR นะครับ ถ้าท่านไม่ทราบว่าค่า GFR ของท่านเท่าไหร่นะครับ สามารถดูได้จากข้อมูลการคำนวณที่ผมนำมาไว้ให้นี้นะครับ จำง่ายๆก็คือค่า GFR ยิ่งมากยิ่งดี ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับผม ค่าที่ 3 คือ BUN หรือเรียกว่าค่าบัน ย่อมาจาก Blood Urea Nitrogen เป็นค่าของเสียไนโตรเจน เป็นการวัดค่าปริมาณไนโตรเจนอยู่ในกระแสเลือดครับ ไนโตรเจนเหล่านี้คือของเสียที่เกิดจากการย่อยโปรตีน โปรตีนที่เรากินเข้าไปจะถูกไปย่อยที่ตับ และจะทำให้เกิดของเสียเรียกว่าไนโตรเจน ค่าปกติอยู่ที่ 10-20 ถ้าท่านไปตรวจค่าไตแล้วพบว่าค่า BUN ของท่านเกิน 30-40 นั่นแสดงว่าไตของท่านเริ่มเสื่อมแล้ว จะทำให้ค่าไนโตรเจนในเลือดมีค่าที่สูงกว่ามาตรฐานนะครับ บ่งบอกว่าการทำงานของไตท่านเริ่มเสื่อม ค่า BUN เป็นตัวชี้วัดตัวแรกเลยว่าไตท่านเริ่มเสื่อมแล้ว หวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและครอบครัวของท่าน ถ้าท่านชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ